สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อาหารใต้สไตล์โชเล่ทอดมันกุ้งภัตตาคาร
ทอดมันกุ้ง ภัตตาคาร
ทำไมผมถึงเรียกทอดมันกุ้งภัตตาคาร เพราะว่าผมมาเคยเสิร์ฟอาหารที่ภัตตาคาร และครั้งแรกที่รู้จักทอดมันกุ้งแบบนี้ จริงๆนะ อยู่บ้านเรารู้จักแต่ทอดมันกุ้งใบเล็บครุฑ
จริงๆนะ อยู่บ้านน่ะรู้จักแต่ทอดมันกุ้งใบเล็บครุฑ
อร่อย กุ้งเนี่ยผมใช้กุ้งขาวทะเลนะครับ อันดับแรกเรามาตัดหัว ตัดหางแหลมๆออก บางคนถามว่าตัดหัวกุ้งทิ้งอ่ะไม่เสียดายมันกุ้งเหรอ เสียดายสิครับ ไม่ได้ทิ้ง เดี๋ยวจะเอาไปต้มยำ เพราะว่าทอดมันอ่ะ ถ้าติดมันกุ้งไปด้วยอ่ะ สีจะไม่สวย ตัดเสร็จแล้วก็มาล้างน้ำให้สะอาด เห็นไหมครับ เราใช้มือขยำโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าหัวกุ้งหรือหางกุ้งจะทิ่มมือ <laughs> เมื่อล้างกุ้งเสร็จแล้วก็ปอกเปลือก พี่น้องจริงๆอ่ะกุ้งอ่ะถ้าเราอยากจะปอกเปลือกง่ายๆนะ เราขยำสารส้มอ่ะครับ แล้วเปลือกก็จะเหนียวทำให้เราจับติดง่าย แต่ว่าผมไม่มีสารส้ม <laughs> ก็เลยปอกยากสักนิดหนึ่ง แล้วก็ผ่าหลัง ดึงเส้นดำออก เส้นดำกุ้งนี่เราต้องเอาออกทั้งบนหลังและใต้ท้องกุ้งนะครับ เมื่อเอาเส้นดำบนหลังเสร็จแล้วเราก็พาเลยไปใต้ท้องกุ้งได้เลยครับ เนี่ยแล้วก็จะเห็นเห็นไหมครับ สีดำ นี่ครับ นี่นะครับ เมื่อเอาเส้นดำออกเสร็จแล้วก็ขยำเกลือ ตามด้วยแป้งมัน ล้างกันจนให้หมดคาวจริงๆเลยครับพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำเปล่านิดหน่อย ขยำแป้งมันนี่ช่วยดับคาวได้มากๆเลยนะครับพี่น้อง เนี่ยเมื่อขยำเสร็จแล้วก่อนจะล้างน้ำเปล่าเราก็ทิ้งไว้ก่อนสักแป๊บครับ เมื่อทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีแล้วเราก็มาล้างน้ำเปล่า แล้วก็ล้างน้ำไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ล้างให้จนสะอาดหรือว่าจนหมดสีขาวของแป้งมันเลยนะครับ แล้วก็เอามาทุบ แล้วสับให้ละเอียด ทอดมันกุ้งถ้าเราทำกินเองต้องการเนื้อกุ้งเน้นๆแน่นๆเราก็ใส่แต่เนื้อกุ้งอย่างเดียวแต่ถ้าเราต้องการความนุ่มนะครับพี่น้องเราก็สับมันหมูแข็งใส่ลงไปด้วยโดยเฉพาะทำขายจะได้ไม่ต้องขาดทุน มันหมูแข็งเนี่ยราคากิโลละเจ็ดสิบบาทแต่ผมมาซื้อมาไม่ถึงครึ่งกิโลพี่น้องสามสิบกว่าบาทจำไม่ได้เลยว่าเท่าไหร่สามสิบสอง สามสิบสามบาทนี่แหละ สมองไปกับอายุหมดแล้ว <laughs> ล้างเสร็จแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเอาไปสับให้ละเอียดอีกทีหนึ่ง เมื่อสับมันหมูละเอียดแล้ว เราก็เอาไปสับรวมกับกุ้งที่สับละเอียดแล้วอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็สับรวมกันนะครับพี่น้อง มันหมูแข็งกับเนื้อกุ้ง เมื่อสับจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็เอาไปผสมเครื่องปรุงได้เลย เริ่มจากใส่เกลือใส่พริกไทยป่น ใส่แป้งสาลี เพิ่มความหอมด้วยรากผักชีป่น แล้วก็คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน ตามด้วยไข่ขาวหรือว่าใครจะใส่ไข่แดงด้วยก็ได้นะครับ แต่ <laughs> ว่าผมใส่ไข่ขาวผมเคยเห็นภัตตาคารที่ผมอยู่เขาใส่แต่ไข่ขาวครับพี่น้อง อ๋อพี่น้องน้ำตาลเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผมเห็นเขาทำเขาใส่แต่เกลือพรมันๆเท่านั้นเองเพราะว่าความหวานจะได้จากเนื้อกุ้งอยู่แล้วครับผม พอคนทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ใส่เนื้อกุ้งสับกับมันหมูแข็งสับ แล้วขออนุญาตคลุกด้วยมือนะครับผม จะได้ทั่วถึงดีแล้วก็ไวด้วย แล้วก็ขยำไปคลุกไปแบบนี้นานๆนะครับพี่น้องคลุกให้จนเนื้อกุ้งเหนียวเลยนะครับผม เมื่อคลุกจนเหนียวได้ที่แล้วเราก็ตักเป็นลูกๆไปวางบนเกล็ดขนมปัง โรยหรือคลุกเกล็ดขนมปังตัวแล้วก็เอาไปทอด นี่น้ำมันไม่ต้องให้ร้อนเกินนะครับพี่น้อง เบาๆไฟไว้หน่อยน้ำมันจะได้ไม่ต้องร้อนเกินทอดมันจะได้สุกแบบสีสวยๆน่ากิน <laughs> นี่สุกแล้วครับพี่น้อง สุกแล้วจริงๆด้วยนี่นี่นี่สุกแล้วนี่สีต้องประมาณนี้พอนะครับผมเนี่ยนี่ นี่อย่างนี้แล้วเราก็ตักใส่ตะแกรงนะครับให้สะเด็ดน้ำมัน เสร็จแล้วก็มาใส่ไว้ในตะแกรงเนี่ยพี่น้องให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วเราก็ค่อยไปจัดจาน นี่ส่วนกระทะนี้พี่น้องผมจะลองทำเป็นแผ่นแบนๆดูบ้าง เนี่ย ให <laughs> ญ่มากน่ากินนะพี่น้องดูนี่ แผ่นแบนๆทำแบนๆเลย นี่พี่น้อง <laughs> ไอแผ่นแบนๆก็สุกแล้วครับผมทีนี้ก็ตักได้เลย นี่ โอ้แบนใหญ่มากเลยครับผม พี่น้องเชื่อไหมตอนที่ทำเนี่ยมืดนะครับเนี่ย มืดแล้วเนี่ยต้องใช้ไฟจากโทรศัพท์ส่อง ส่วนนี้ก็แผ่นแบนๆพี่น้องวางทางนี้เลยนี่สีสวยมาก เมื่อทอดเสร็จแล้วเราก็มาจัดจาน เริ่มจากชิ้นแบนๆก่อน แล้วก็ต่อด้วยลูกกลมๆนี่น่ารักมากพี่น้อง นี่ ถ้ามีรูนี่เหมือนโดนัทเลยนะครับนี่โอ้ เสร็จแล้วทอดมันกุ้งภัตตาคาร ถึงเวลากินครับพี่น้องวันนี้เข้ามากินในบ้านอีกแล้วเสร็จมืดเลยอ่ะ <laughs> อันดับแรกจำไว้นะครับหนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้ง ต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็ เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับเด็กดีเด็กด
พ่อนี่ผักสดๆมาเพิ่มค่ะ
ี เอามาเพิ่มทำไมเยอะแยะลูกนี่ก็เต็มเลย
กลัวพ่อกินไม่พอ
อ้าวนี่พี่น้อง <laughs> น้องเบลเอาผักมาเพิ่มหลายอย่างเลยนี่นี่เติบดี
พี่เบลล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กดีเด็กดี
ดีแล้วล่ะลูกลงมือกินกันเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> อืม นะพี่น้องเหนียวแบบอร่อยจริงๆอ่ะ อืม อืม อร่อย อร่อยจริงๆพี่น้อง
โอ้พ่อถ้าเจาะรูนี่เหมือนโดนัทเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เบลไม่จิ้มน้ำจิ้มเลยนะคะเนี่ยเบลจะลองกินรสชาติดู
อืม อืม
อืม หมันเลยจริงๆพ่อ
มันเลยเหรอลูก
ค่ะโป๊ะไก
โป๊กาย
่ใช่เลยจริงๆไม่โกหกค่ะ
ใช่เลย จริงๆไม่โกหกค่ะ
<laughs>
แผ่นใหญ่ๆ แผ่นใหญ่มากลงในถ้วยแทบไม่ไหวอะพี่น้องดูลงถ้วยแทบไม่จุอะ อืม
ชอบแบบโดนัทแต่โดนัทลูกนี้เบลจิ้มน้ำจิ้มนะคะ ยกเลยดีกว่า
ยกถ้วยน้ำจิ้มเลยเหรอลูก
กลัวน้ำจิ้มย้อยค่ะ
อ๋อ
นี่
โอ้โหกรอบมากนะลูกนะอืม
อืม อืม
เต็มปาก บดแทบไม่ไหวอะพี่น้อง
พ่อ พ่อเคยเห็นทอดมันกุ้งที่ภัตตาคารพ่อก็เลยเรียกทอดมันกุ้งภัตตาคาร
อืมใช่ลูก
งั้นเบลเคยเห็นที่สวนอาหารเบลก็เรียกทอดมันกุ้งสวนอาหารได้สิ <laughs> เผื่อได้
น้ำเย็นครับผม อืม อ
อร่
ร่อย
อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลอบบ้า